สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกสูตรที่ผมใช้ในการเล่น PLL สำหรับมือเดียวนะครับสำหรับการเล่นมือเดียว ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปชมกันเลยครับผม กรณีแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับ จะเป็น U Perm นะครับผมหรือก็คือ PLL ที่ผมจะเรียกว่าเป็นตัวที่มองง่ายที่สุดนะครับ ก็คือ จะ ชิ้น Edge สลับแค่สามชิ้นนะครับ จะมีกรณีที่ทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไปทางนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจากอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะ หมุนอย่างนี้นะครับ สูตรนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเป็นสูตรนี้นะครับ ก็จะหมุนอย่างนี้นะครับผม พลิกมาก่อนนะครับ แล้วก็ ครับสำหรับตัวถัดมาที่ผมจะพูดก็คือ Z Perm หรือ Z Perm แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ก็จะเป็นการ ชิ้น Edge สลับเหมือนเดิมนะครับ ก็จะสลับเป็นคู่ข้างๆกันนะครับ ก็คือคู่นี้นะครับ แล้วก็คู่นี้นะครับ วิธีการเริ่มสูตรก็คือหันไว้ อย่างนี้นะครับ หันคู่ที่จะสลับนะครับ ไว้ด้านหน้ากับด้านซ้ายนะครับ สูตรหมุนอย่างนี้นะครับผม ต่อมาครับเป็น H Perm นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Z Perm นะครับ วิธีการสลับจะตรงข้ามกัน ก็อันนี้จะเป็นสลับชิ้น Edge ตรงข้ามกันนี้นะครับ หน้ากับหลัง แล้วก็ซ้ายกับขวานะครับ อันนี้หันด้านไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าหันไปก็เหมือนกัน สูตรหมุนอย่างนี้นะครับ กรณีถัดมานะครับคือ A Perm นะครับผม A Perm จะมีอยู่สองกรณีนะครับ เดี๋ยวเราพูดถึงกรณีนี้กันก่อนนะครับ วิธีการมองก็คือมองเจอสีที่มันเหมือนกันอย่างนี้นะครับ หันออกทางด้านขวานะครับผม ก็สูตรหมุนอย่างนี้นะครับ ทีนี้อันนี้เป็นการย้อนกลับของสูตรเมื่อกี้ก็คือ สีที่เหมือนกันจะหันออกไปทางด้านหลังแทนนะครับ สูตรก็จะหมุนอย่างนี้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็น F Perm นะครับผมสำหรับ F Perm ก็จะมีวิธีการจำง่ายๆนะครับ ก็จะมี หน้าเต็มอย่างนี้ครับ แล้วก็มี corner ที่สลับตรงนี้กับ edge ที่สลับตรงนี้นะครับ วิธีการหมุนก็หมุนอย่างนี้นะครับ ต่อมาครับเป็น J Perm นะครับ J Perm จะมีอยู่สองกรณีเหมือนกันนะครับ จะมีหน้าเต็มนะครับผม แล้วก็จะมีการสลับ edge ตรงนี้นะครับ ข้างๆกันนี้นะครับ แล้วก็ corner ตรงนี้นะครับ ลักษณะการสลับจะคล้ายๆตัว J ไหมครับ ก็เลยเรียกว่า J Perm นั่นเองนะครับ ก็สูบหมุนอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็น J Perm อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นด้านนี้แทนนะครับ ก็วิธีการหมุนก็เปลี่ยนนะครับ จะหันหน้าเต็มไว้ด้านหน้าแล้วนะครับ แล้วก็พลิกมานะครับ หมุนอย่างนี้เลยนะครับ กรณีถัดมาคือ R Perm นะครับ R Perm ก็จะมีอยู่สองกรณีด้วยกันนะครับ เริ่มจากกรณีนี้กันก่อนนะครับ วิธีการสังเกตก็ มี corner สลับตรงนี้นะครับ edge สลับแบบติดกันนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ ก็แล้วก็วิธีการเห็นเนี่ยจะมีเห็นแถบนี้ครับ ก็ให้หันแถบเนี้ยไว้ด้านหน้าเรานะครับ แล้วก็สูบหมุนอย่างนี้นะครับ ทีนี้ R Perm อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เราก็จะเห็นว่าแถบนี้อยู่ด้านนี้แทน แต่ว่าเวลาเริ่มสูตรเราจะหันแถบนี้ครับ ไม่ได้อยู่ด้านหน้าและหันไว้ด้านซ้ายของเรานะครับ แล้วก็สูบหมุนอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็น T Perm นะครับ T Perm ก็จะมี corner สลับกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ edge สลับกันอย่างนี้นะครับ ลักษณะจะเห็นไหมครับว่าเป็นการสลับแบบคล้ายๆตัว T นั่นเองครับ ก็เลยเรียกว่า T Perm นะครับผม สูตรหมุนอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็น G Perm นะครับผมสำหรับ G Perm ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะครับผมเรามาเริ่มกันที่แบบแรกนะครับ สองแบบแรกที่ผมจะพูดถึงคือแบบที่มีแถบอย่างนี้นะครับ แถบด้านนี้นะครับ หน้ากับขวานะครับ อันนี้วิธีการสังเกตก็จะมี เนี่ยครับมีแถบสีเนี้ยอยู่ด้านหลังนะครับชี้ออกด้านหลัง เวลาเราเริ่มสูตรนะครับ เราก็จะหันจากด้านนี้นะครับ เราก็ซูมหมุนอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นคู่กับเมื่อกี้นะครับ ก็คือจะมีแถบอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ สีที่เหมือนกันจะหันออกทางด้านซ้ายแทนนะครับ เราก็จะเริ่มสูตรจากด้านนี้นะครับ ก็หมุนอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นกรณีที่ G Perm นะครับ ที่แถบสีจะเป็นหน้าซ้ายนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะมีชิ้น สี corner ที่เหมือนกันนะครับ หันออกทางด้านขวานะครับ เราก็จะเอาเนี้ยไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือชิ้นสี corner เหมือนกันจะพุ่งออกทางด้านหลังแทนนะครับ ก็เราจะหันแถบเนี่ยไว้ด้านขวานะครับ แล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับ ต่อมาครับคือ G Perm นะครับ วิธีการสังเกต G Perm ก็ง่ายมากครับ Edge ทุกชิ้นจะอยู่ในที่ของมันนะครับ Corner จะมีการสลับกันเองสองคู่นะครับ ก็คือ อย่างนี้นะครับ คู่นี้สลับกันนะครับ กับคู่นี้นะครับ ให้เอาคู่ที่สลับกันนะครับ หันมาหันมาสลับกันด้านหน้าอย่างนี้นะครับ เราก็จะเริ่มสูตรอย่างนี้นะครับ ต่อมาคือ N Perm นะครับ N Perm จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นแบบที่แบบแรกนะครับ ก็คือแบบที่มี แถบอย่างเงี้ยครับ อยู่ทุกด้าน พลิกไปด้านไหนก็จะเจอนะครับ แต่อยู่ทางก็จะเป็นหน้าขวาอย่างนี้นะครับ สูตรก็จะหมุนอย่างนี้นะครับ แล้วต่อด้วย J Perm นะครับ อันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งของ N Perm นะครับ ก็จะเป็นด้านอย่างที่ผมบอกก็คือ หน้าซ้ายแทนนะครับ หันไปทุกด้านก็เจอหน้าซ้ายทั้งหมดนะครับ สูตรก็คล้ายๆกันนะครับ ต่อด้วย J Perm นะครับ ต่อมานะครับคือ V Perm นะครับ V Perm จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ corner จะสลับแบบตรงข้ามนะครับผม แล้วก็มีบล็อกอย่างนี้นะครับจำแค่นี้นะครับ ง่ายๆนะครับ สูตรก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สุดท้ายนะครับคือ Y Perm นะครับผมสำหรับ Y Perm ก็จะมีวิธีการจำก็คือเป็น corner สลับตรงข้ามแล้วก็จะมีแถบอย่างนี้นะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ สูตรก็หมุนอย่างนี้นะครับ ครับผมก็สำหรับ PLL ทั้งหมดที่ผมใช้ในการเล่นมือเดียวก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดใครคิดว่าสูตรไหนน่าสนใจอยากใช้ตามใช้ได้เลยนะครับ ผมยินดีมาแบ่งปันกันนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับที่สำคัญก็คือกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปใหม่จะมาเมื่อไหร่รอติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ